ภาพของพระองค์แล้วผมเชื่อว่าทุกท่านที่ชมการถ่ายทอดอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็จะมีความรู้สึกเช่นเดียวกัน สุดที่จะบรรยายจริงๆครับ ผมขอพูดสั้นๆนะครับว่าเรา คนไทย โชคดีจริงๆครับที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้ ตามภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นในขณะนี้นะครับ โดยเสด็จด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชวงศ์ทุกพระองค์นะครับที่ร่วมโดยเสด็จ ในครั้งนี้
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ขออนุญาตเรียนถึงเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านในตอนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ รถ ยนต์พระที่นั่งนั้นเริ่มออกจากโรงพยาบาลศิริราชนะครับไปทางถนนอรุณอมรินทร์ข้ามสะพานพระปิ่นเกล้านะครับไปทางถนนราชดำเนินนอก ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไปทางสะพานผ่านฟ้า ไปทางถนนนครสวรรค์นะครับหรือว่าทางนางเลิ้งแล้วก็ตรงไปทางแยกสนามม้าเลี้ยวซ้ายเข้าทางถนนพิษณุโลก ถึงเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาไปตามถนนพระรามห้า ผ่านหน้าพระราชวังสวนจิรดา เลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชวิถี ผ่านรัฐสภานะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอู่ทองเงิน แล้วก็วิ่งผ่านไปทาง ทางโค้งระหว่างพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับแล้วก็จะเสด็จเข้าทางประตูทวยเทพสโมสรนะครับซึ่งตอนนี้ก็ขอเชิญชวน ท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับร่วมกันเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับส่งเสด็จไปตามเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินนี้
ขณะนี้ขบวนรถยนต์พระที่นั่งเคลื่อนออกจากโรงพยาบาลศิริราช มุ่งหน้าสู่พระที่นั่งอนันตสมาคม พระราชวังดุสิตแล้วนะคะ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับรถยนต์พระที่นั่ง พร้อมกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะ ส่วนพระบรมวงศานุวงศ์ที่โดยเสด็จมาในขบวนเดียวกัน มีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์